Happy birthday to you.
เฮ้เฮ้
Happy Birthday น้องลาสใจดีแจกคูปองส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ
เฮียจิมกู้เลย ไม่ใช่
ทิมแทงแทงทิมแทงทิมแทงทิม เอ้ย
HAPPY LAZZIE BIRTHDAY ปาร์ตี้ฉลองวันเกิดน้องลาส
สวัสดีน้องลาสด้วยนะคะ โอ้โห น่ารักมากเลยนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ เรายังอยู่กับความสนุกสนานนะคะใน Happy LAZZIE Birthday ปาร์ตี้ฉลองวันเกิดน้องลาส EP 2 ค่ะ คุณขาวันนี้ค่ะ มีแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะ มาร่วมจอยปาร์ตี้น้องลาสกันอีก 2 คนค่ะนั่นก็คือจิมมี่และซีค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ขอต้อนรับจิมมี่และก็ซีด้วยนะคะ แต่ว่าสองคนถืออะไรมา คุณมามุกไหนเนี่ยวันนี้ไหนบอกว่ามีของขวัญมาไหนคือของขวัญของคุณ
เป็นของขวัญแบบพิเศษ ถ้าผมให้กล่องพี่ก๊อตจิถือเนี่ย พี่ก๊อตจิก็จะมีความสุขมากๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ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  เอาเฮียจิมเฮียจิมเฮียจิม
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้ย
โยน
นี่นะนี่นะโอ้โห
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
โอเค ทั้งสองคนคุณคะมีอะไรมา Happy Birthday น้องลาสบ้าง
เราสองคนนะครับก็มาเตรียมความสนุกสนานมามอบให้กับน้องลาสแล้วก็คุณผู้ชมทุกคนได้อย่างมีความสุขกันใน EP นี้เลยครับ
ค่ะ
ผมได้ข่าวว่าเมื่อวานเนี่ยน้องลาสแจกคูปองวันเกิดลดสูงสุดถึง 10,000 บาทเลย
วันนี้มีมาแจกอีกแน่นอนนะคะแต่ว่าพวกคุณทั้งสองคนค่ะจะต้องผ่าน mission ไปก่อน
mission อะไรเอ่ย
mission เหรอ
mission เดี๋ยวเราจะบอกแต่ว่าเราลองมาสอบถามดีกว่าว่าน้องลาสนะคะเขามาชวนเราช็อปในแอป Lazada บ้างไหมไหนลองเล่ามาสิ
อยู่แล้วครับผมเพราะว่าน้องลาสเนี่ยส่งคูปองส่งฟรีมาให้ทุกวันเลยนะครับไอเรามันก็สายช็อปอยู่แล้วซะด้วยคราวนี้ได้เรื่องเลย
วันเกิดน้องลาสนะครับเห็นบอกว่าจะลดแรงลดจุกๆแบบ 90% ด้วยครับ
ตายแต่ตายเลิศมากเลยนะคะซึ่งก็คือแคมเปญ Birthday นั่นเองนะคะที่จะเริ่มในวันที่ 24 มีนาคมนะคะตอน 2 ทุ่มค่ะเมื่อกี้นะคะได้ยินว่าจิมมี่แล้วก็ซีนะคะถูกใจสิ่งนี้มากนะคะถูกใจเรื่องส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้น้องลาสจัดให้เลยค่ะกับเกมโปรแตกแจกคูปองส่งฟรี แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปเล่นเกมนะคะ ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ฝากติด #LazzieBDay กันเยอะๆนะคะ ใครที่เจอมีมเด็ดๆ ฝากแคปมาเลยนะคะ แล้วก็มาแชร์กันด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจิมมี่แล้วก็ซีนะคะ จะทำ mission นี้สำเร็จหรือเปล่านะคะ กับ mission โปรแตกแจกคูปองส่งฟรีไป ในเกมนี้ใน mission นี้นะคะจิมมี่แล้วก็ซีนะคะจะต้องช่วยกันหาคูปองส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำนะจ๊ะซึ่งอยู่ในลูกโป่ง box เกมนี้แหละนะคะจะต้องช่วยกันยกเพื่อนนะคะที่ใส่หมวกติดเข็มอยู่แล้วก็โหม่งลูกโป่งให้แตกแต่ว่าถ้ายกเพื่อนเนี่ยห้ามซ้ำกันและต้องสลับกันยกไปเรื่อยๆด้วย
ครับผม
นะคะซึ่งภายในลูกโป่งนะคะจะมีคูปองส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำเพียงแค่1ลูกเท่านั้น
1ลูกเท่านั้น
แต่ถ้าเจาะลูกโป่งนะคะแล้วตกลงมาเป็นรูปของน้องลาสนะคะ Jimmy-Sea จะต้องทำการ challenge ซึ่งการ challenge นั้นนะคะต้องมายืนร่วมกันบนพรม mini heart อันนี้ น่ารักน่ารักเลยนะคะแล้วพูดประโยคว่า Happy Birthday น้องลาสใจดีแจกคูปองส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำฉันจะอุ้มเธอจนกว่าจะหาเจอ เป็นอย่างนี้มันแบบน่ารักน่าลุ้นค่ะคุณขาคุณมีเวลาเพียง2 นาทีเท่านั้นนะคะ
ครับ
ถ้าเข้าใจกติกาแล้วมาเริ่มเล่นกันเลย ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ
ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำอยู่ไหน
หัวตรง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 เลย
ตรงตรง
กดหัวกดหัวก้มหัวก้มหัวก้มหัว
หัวตรงตรงขึ้นอีกขึ้นอีกทิมเลยทิมเลยเอ้ยหยุดเวลาค่ะ
ก้มอีก โดน
ชัดเจนมากๆว่าเป็นน้องลาสจ้า
Happy Birthday น้องลาสใจดีแจกคูปองส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำฉันจะอุ้มเธอจนกว่าจะหาเจอ
สะใจโว้ย เตรียมจับเวลาต่อนะคะทุกคนถ้าพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ ไปไปไปไม่ซ้ำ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 ทิมเลยแทงเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยแทงตรงตรงแทงหัวตรงหัวตรงตรงโอ้ยหยุดเวลาค่ะ
ฟรีเหรอ
โอ้ไม่มีไม่มีไม่มีพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ
ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำอยู่ไหน
ตรงไปเลย
ตรงตรงตรงเลยตรงเลยขึ้นทิมทิมแทงแทงทิมแทงทิมแทงทิม
ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำอยู่ไหน
หัวตรงหัวตรง
ตรงตรง เยอะ
เอ้ย รอบนี้ฟรีนะคะต้องสลับกันอีกหนึ่งรอบค่ะ
เป็นไงได้ไหน ฟรีเหรอ ฟรีเหรอ เอาเนี่ย
ฟรีละฟรีละฟรีละ
เอา
พร้อมนะคะเตรียมตัว จับเวลาค่ะ ไอ้ไอ้
โอ้ย
ไอ้
เอาเดี๋ยว
ไอ้ไอ้
เดี๋ยว
ไอ้ ทำหัวตรงๆทำหัวตรงๆ
ได้ คือเฮียจิมกุ้มแล้วพี่ ไม่ใช่มา เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ทำหัวตรงๆเอาหัวตรงๆโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอาเดี๋ยว หัวต้องหัวต้องหัวต้อง
ไหนขอชมค่ะขอชมดูหน่อยมาเลยพร้อม
Happy Birthday น้องลาสใจดีแจกคูปองส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำฉันจะอุ้มเธอจนกว่าจะหาเจอ
นี่แจกคูปองส่ง กว่าจะหาเจอ
ในรอบนี้นะคะ
เฮียเอาไหนเฮียเอาไหน
จะได้ไหมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะพร้อมแล้วจับเวลาโอ๊ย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  เร็ว
เดี๋ยว
เร็ว
เอาตั้งหัวหนึ่งสอง
อย่างนี้
ขึ้นเลยโอ๊ยโอ๊
เอ้ย
ย ว้ายว้ายว้าย
เจอแล้ว
เจอแล้ว
ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ
ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ
ในที่สุดนะคะ Jimmy-Sea ก็ทำภารกิจหาคูปองส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำสำเร็จแล้
เอ๊
วแต่กว่าจะเจอมงแตกไปหลายใบอยู่เหมือนกัน
จริง
แม่
จริง
ไม่ให้หม่งแตกหลายใบได้ไงดูนี่มีกันเป็น20ลูกกว่าจะหาได้ใบหนึ่งคือหายากอ่ะ
น่ะ ในเกมอาจจะหายากนะคะแต่ว่าในชีวิตจริงค่ะหาไม่ยากแน่นอนจ้ะเข้าไปที่แอป Lazada ก็เจอแล้วนะคะเข้าไปกดเก็บกันได้เลยนะคะทุกคน แต่ความสนุกในปาร์ตี้ birthday ของน้องลาสนะคะไม่ได้มีแค่นี้ค่ะพรุ่งนี้นะคะยังมีอีกหนึ่ง mission สุดท้ายนะคะซึ่งจิมมี่แล้วก็ซีรวมถึงซีแล้วก็นูนิวนะคะจะต้องทำให้สำเร็จในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะยังไงก็ขอฝากแฮชแท็กของวันนี้ไว้อีกครั้งนะคะชอบ moment ไหนยังไงนะคะอย่าลืมแชร์กันได้ที่แฮชแท็ก LazzieBDay นะคะทุกคนพวกเรารออ่านอยู่นะจ๊ะระหว่างนี้ค่ะคุณผู้ชมทุกคนนะคะเข้าไปกดคูปองส่วนลดกดสินค้าใส่ตะกร้ารอกันไว้ก่อนได้เลยนะคะเพราะว่าตั้งแต่วันที่ 24 2 ทุ่มตรงจนถึงวันที่ 27 มีนาคมจะมีโปรฉ่ำฉ่ำฉลองเซลล์ใหญ่วันเกิด Lazada แบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังลดแรงสูงสุด 90% คูปองวันเกิดลดสูงสุด 10,000 บาท และส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำและพิเศษ 6 ชั่วโมงแรกนะคะตั้งแต่ 2 ทุ่มถึงตี 2 ของวันที่ 24 มีนาคมเขามีดีลเด็ดลดแรงมาให้ช็อปแบบจุกๆกันเลย แล้วพบกันต่อในวันพรุ่งนี้ 24 มีนาคม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Happy Lazzie Birthday ปาร์ตี้ฉลองวันเกิดน้องลาส